ความหวังหรือเปล่า คุณอ๋องแกก็หนวดเคราเฟิร์มเลยนะฮะ อ่ะเดี๋ยวเราไปคุยกับคุณเพชรคุณวิจิตร อารยะพิศิษฐ์นั่นเองนะจากด้านบริษัทหลักทรัพย์ ลิเบอเรเตอร์ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณเพชรค่ะ
ครับสวัสดีครับพี่ม่อนครับแล้วก็นักลงทุนทุกท่านครับ
อันนี้เป็นคุณพ่อมือใหม่นะคะมีความหวังเกิดอะไรขึ้นก็ยังหวังเพราะต้องเลี้ยงลูกอีกยาวนาน <laughs> เป็นไงหวังกับตลาดหุ้นไทยไหมฮะคุณเพชรตรงพันสามคุณอ๋องแกบอกว่าน่าจะจบที่พันสองหกศูนย์พันสองสามห้า
อ่า
เออจบ C เว็บ
โอเค
C เว็บ C ของแกอ่ะเชิญค่ะคุณเพชรค่ะ
โอเคโอเค ก็เซ็นเด็กยัง ดูเหมือนความเชื่อมั่นยังไม่ค่อยกลับมามากนะครับแต่มีความหวังไหมผมว่าก็ยังพอมีความหวังเนอะเพราะว่า
หวัง
ดูจากปัจจัยที่ใส่เข้ามาเนี่ยสำสำหรับในประเทศเนี่ยสั้นๆอาจจะกังวลหน่อยนึงอ่ะมีพวกประเด็นการเมืองเข้ามากดดันบ้างแต่ว่าท้ายสุดผมว่าทุกครั้งมันก็จะผ่านพ้นไปได้นะครับขณะที่เรื่องของการบูสต์เศรษฐกิจเนี่ยภาครัฐก็พยายามที่จะใส่เข้ามาแต่ว่าจะเห็นผลมากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวเราต้องดูกันในช่วง
แบบไหน
ไตรมาสสามไตรมาสสี่นะครับซึ่งก็หวังว่าจะดีกว่าที่จุดที่ยืนอยู่นะครับถ้าเกิด drive ในเชิงของตัว จี ดี พี ได้เนี่ย keyword สำคัญคือ ต่างชาติจะกลับมาไหมถ้าเกิด drive ได้ดีๆเนี่ย จี ดี พี เป็นไปอย่าง ภาคภาครัฐที่คาดหวังไว้เนี่ยเม็ดเงินต่างชาติกลับมาเนี่ยโอเคตลาดก็คงจะดีตอนนี้เพียงแต่ว่าอย่างที่เราเห็นกันคือต่างชาติขายตลอดสุทธิตลอดเลยนะครับยังไม่ได้มีโมเมนตัมในการเข้ามาตลาดหุ้นไทยเนี่ยตลาดหุ้นไทยมันก็เลยอยู่ในโซนของการปรับฐานอยู่แต่โดยรวมผมว่า จุดจุดแย่ๆมันก็ใส่เข้าไปเยอะแล้วนะครับขณะที่จุดดีๆเนี่ยก็รอในช่วงถัดไปเนี่ยภาพรวมของการถอยมา พันสามร้อย เนี่ยดูในเชิงของ พี อี ก็ต้องบอกว่าอยู่ประมาณสักสิบสี่เท่ากว่าๆนะครับเมื่อเทียบกับช่วงอดีตสิบปีย้อนหลังเนี่ยตัดในช่วงโควิดทิ้งไปเพราะโควิดต้องบอกว่า จริงๆโควิดเราเล่นกันเนี่ย พี อี ค่อนข้างสูง ถ้าเกิดตัด error โควิดทิ้งไปเนี่ย พี อี เฉลี่ยอยู่สักประมาณสิบหกเท่า ก็กลายเป็นว่าณปัจจุบันสิบสี่เท่าเทียบกับสิบหกเท่าในอดีตช่วงช่วงมีนเนี่ยก็ยังอยู่ในโซนที่ไม่ไม่แพงนะครับแค่ ตลาดหุ้นตอนเนี้ยหรือว่าหน้าหุ้นต่างๆเนี่ยถูกอย่างเดียวไม่พอนะครับมันต้องมี โมเมนตัมเชิงบวกที่อัดเข้ามาด้วยตลาดหุ้นไทยตอนเนี้ยแพงไหมต้องบอกว่าไม่แพงแต่โมเมนตัมเชิงบวกที่ใส่เข้ามาเนี่ยมันยังไม่แข็งแกร่งมากเพียงพอที่ทำให้ความเชื่อมั่นมันกลับมาหรือเม็ดเงินต่างชาติกลับมาแค่นั้นเองนะครับก็ค่อยๆดูกันนะครับภาพรวมแบบนี้ก็คนรับความเสี่ยงได้ต่ำก็อาจจะ ค่อยๆศึกษาหาความรู้แต่ถ้าเกิดคนที่ศึกษามาดีแล้วเนี่ยแล้วเห็นหน้าหุ้นที่เราชอบจริงๆแล้วศักยภาพมันแข็งแกร่งจริงๆอ่ะราคาหุ้นไหลตามตลาดหรือว่าโอเคซึมๆนิดหน่อยแต่แข็งก่อนกว่าตลาดเนี่ยก็อาจจะเป็นจุดหนึ่งในการที่ค่อยบายก็ได้ครับค่อยๆทยอยสะสมถ้าเราเข้าใจธุรกิจมันดีจริงอ่ะเดี๋ยว market กลับมาราคาหุ้นพวกนั้นมันก็จะดีขึ้นเองนะครับก็แล้วแต่ตามสไตล์การเลือกลงทุนนะครับอือฮึ
ค่ะ ค่ะค่ะได้ค่ะคุณเพชร
แต่ต้องมีความหวังครับมีความหวังอยู่ครับ
<laughs> วัยวัยคุณเพชรมีความหวังอยู่นะเดี๋ยวนะ เกิดอะไรขึ้นก็ต้องหวังแหละ ชีวิตมันต้องต่อไปเนาะคุณเพชรเนาะ <laughs> ได้คุณเพชรมาแล้วครับอ่า
ครับ
อ่ะก็ทักทายมาได้นะคะนักลงทุนก็จะได้คุยกัน อ่ะแล้วก็ พี่ก็ไม่รู้จะถามตลาดไปทำไมนะมันจะได้อะไรก็ไม่ต้องถามแล้วล่ะ ถามหุ้นอ่ะสะสมหุ้นตัวไหนแบบไหนอย่างไรเชิญค่ะ
หุ้นเหรอครับ
ครับ
คือ เอางี้ดีกว่าหน้าหุ้นเนี่ย ถ้าเรายังไม่มีในใจเลยอะ market อย่างที่เราเห็นกันคือมันอ่อนแออยู่แล้วแหละตลาดหุ้นทั่วโลกตี high ขึ้นไปบ้านเราเนี่ยทำ low เรื่อยๆแทบจะ แทบจะแย่ที่สุดในโลกละนะครับเหลือแค่ไม่กี่ตลาดที่แย่กว่าเราเรา แย่มาเรื่อยแต่อย่างที่ท่ามกลางตลาดที่แย่ๆเราจะเห็นนะครับคือ หุ้นสมมติว่าเจ็ดร้อยตัวไม่ได้ลงทุกตัวมันก็จะมีหุ้นที่ตีสวนขึ้นมาแล้วแข็งแกร่งกว่าตลาดอันนั้นเนี่ยเริ่มทำการบ้านจากจุดนั้นก็ได้ว่าเฮ้ยมันมันเป็นประเด็นอะไรถูกเกินไปไหม หรือ ปัจจัยอะไรที่มันเข้ามาเฉพาะตัวเนี่ยสั้นกลางยาวมันดีแค่ไหนอะไรเงี้ยผมว่าทำการบ้านจากจุดนั้นที่แข็งแกร่งกว่าตลาดนะครับก็ หน้าหุ้นไซส์ตอนนี้ถ้าเกิดไซส์ใหญ่อาจจะโดนเรื่องของตัว fund flow เล่นยากอ่ะคือถ้าเกิดเม็ดเงินไม่ไหลกลับต่างชาติไม่เข้าเม็ดเงินใหม่ไม่เข้าสู่ตลาดอย่างเช่น แอล ที เอฟ ยังไม่ได้เกิดมากเนี่ยเม็ดเงินของกองทุนก็ไม่มีเม็ดเงินใหม่ในเนี้ยหุ้นไซส์ใหญ่อาจจะเล่นยากไปดูกันที่ไซส์ขนาดกลางเล็ก แต่ต้องเข้าใจในธุรกิจนะครับก็ เอ่อเลือกหามาผมว่าไปตัวนี้แล้วกันครับคือ Mid Small ที่ผมว่าช่วงสั้นๆนะ ดูทรงดีขึ้นเรื่อยๆแล้วก็แข็งแกร่งตลาดกว่าตลาด พี อาร์ ที อาร์ ครับ
อ๋อ <laughs> ไม่เคยแนะนำมีคนถามพี่พอดีเลยเมื่อกี้นะคะอ่าแนะนำแบบ
อ่า
story หรืออะไรยังไงเชิญค่ะ
โอเค พี อาร์ ที อาร์ เนี่ยคือถ้าเกิด จำกันได้เนี่ยสัญญาณของตัวงบไตรมาสหนึ่งที่ผ่านมาเนี่ย ยังเดินหน้าทำจุดสูงสุดใหม่ แม้ว่าจะเป็น low season ก็ตามนะครับ high season ของเขาก็อยู่ที่ไตรมาสสามไตรมาสสี่ นะครับไตรมาสหนึ่งไตรมาสสองเนี่ยจะเป็น low นะครับก็จะเห็นว่าแม้ว่าจะ low เนี่ยแต่เขาดึงจุดสูงสุดใหม่รายไตรมาสขึ้นมาได้ดังนั้นเนี่ยความเก่งอ่ะมันมีอยู่แล้วทีนี้ด้วยธุรกิจของเขามันคือธุรกิจ outsourcing เอช อาร์ นะครับคือพวกแบบพนักงานต่างๆที่เป็นพนักงาน outsource เนี่ยก็หลายๆเจ้าที่เราไปยืนเราเดินห้างเนี่ยเห็นว่า พี ซี ตามห้างหรือว่าตามโรงงานต่างๆที่เป็นพนักงานเนี่ยบางครั้งเขาใช้ในเชิงของตัว outsource นะครับซึ่งณปัจจุบันในเมืองไทยเนี่ย พี อาร์ ที อาร์ เป็นเบอร์หนึ่งของตัว outsource นะครับก็ณปัจจุบันเนี่ยเห็นว่าผมว่าพัฒนาการเชิงบวกของเขาในช่วงสิบปีให้หลังอะ จำนวนพนักงาน outsource เดินหน้าเพิ่มขึ้นทุกปีแม้ว่าในปีที่โควิดก็ตามและเนี่ยมันสอดคล้องกับกำไรของเขาที่เดินหน้าเติบโตทุกปีปีนี้ก็เชื่อว่า รายไตรมาสทำ new high ไปแล้วในภาวะแบบนี้ คิว สอง โอกาสที่จะทำ new high ต่อมีนะครับส่วนครึ่งหลังไม่ต้องพูดถึงครึ่งหลังโดยโดย seasonal แล้วเนี่ยเขาดีกว่าครึ่งแรกอยู่แล้วดังนั้นเนี่ยถ้าเกิด คิว สอง ยังทำได้เก่งนะ คิว สาม คิว สี่ หายห่วงนะครับเอ่อภาวะแบบนี้ผมว่าในเชิงแบบเนี้ยหน้าหุ้นแบบเนี้ยน่าสนใจทีนี้มันตอบรับไปเยอะหรือยังกลับมาดู พี อี นะครับ พี อี ปัจจุบันเล่นกัน พี อี สิบเอ็ด เท่า ต้องบอกว่าราคายังไม่ค่อยตอบรับเชิงบวกเลยนะครับขณะที่ปันผลปันผลอยู่ประมาณสักผมว่าปีนี้ไม่ต่ำกว่า สี่เปอร์เซ็นต์ ดังนั้นเนี่ยด้วย story ที่ดีต่อเนื่อง valuation ตลาดยังมองไม่ค่อยเห็น แล้วก็ปันผลมี cushion สักประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ ก็ยังอยู่ในโซนของการสะสมได้ครับในเนี้ย สำหรับคนที่ไม่ได้ใจร้อนมาก เป็นนักลงทุนถ้าดูจาก story ดูจาก valuation เนี่ยเป็นนักลงทุนแบบ วี ไอ เนี่ยผมว่าตัวนี้เป็นจุดหนึ่งที่น่าจับตา นะครับสักวันหนึ่งที่ตลาดมองเห็นมากขึ้น value ของเขามากขึ้นเนี่ยมันก็จะขึ้นขึ้นไปเรื่อยส่วนธุรกิจมันเดินหน้าย้อนกลับไปสิบปีเราเห็นอยู่แล้วว่าธุรกิจมันตอบโจทย์ในการดีและดีต่อไปเรื่อยๆนะครับ ก็ยังเป็นธุรกิจหนึ่งที่ผมว่า น่าสนใจและแข็งแกร่งกว่า กลุ่มที่เราที่เขาอยู่กันในในโซนนี้นะครับ ประมาณนี้ก็
มีนักลงทุนบอกว่ายัง ยังถือโคโค่ด้วยนะ
อ่าโอเคโคโคโค่ ไม่ต่างกับ พี อาร์ ที อาร์ เพราะอะไร โคโคโค่ไตรมาสหนึ่งเป็น low season ครับ คำถามคือ low season เราไงต่อ ทำ new high ครับในเชิงกำไรนะในเชิงราคาหุ้นก็ new high เหมือนกันขึ้นมาเหมือนกันเลยเนี่ย โคโค่กับ พี อาร์ ที อาร์ คือ logic เดียวกันนะครับคือหน้าหุ้นที่ แม้ low season ก็ตามแต่คุณสามารถทำกำไร new high ได้ในเนี่ยภาพแบบนี้อยู่ในเกณฑ์ของการแข็งแกร่งคำถามคือ quarter สองเนี่ยอาจจะต่างกันนิดนึง ฝั่งของตัวโคโค่ quarter สอง สบายสบายเพราะว่าเป็น high season ช่วงฤดูร้อนต่างๆ demand ของตัวเครื่องดื่มอ่ะไม่ใช่แค่โคโค่ผมว่าเครื่องดื่มอื่นๆน่ะก็ยังมีจังหวะของการที่ตีต่อทั้ง คิว วัน คิว แล้วก็เย็นเยียแต่ตัวไหนที่เก่งมากๆก็ ฝั่งของการเกิด new high ในรายไตรมาสเนี่ยก็จะเกิดขึ้นซึ่งโคโค่ก็เป็นหนึ่งในนั้นครับที่กำไร quarter สองจะ ควรจะเติบโตแบบจุกๆนะครับแล้วก็ปีนี้การ growth ของเราที่เรา forecast เนี่ย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่น่ายากในเชิงของกำไรจากห้า ห้าร้อยล้านมาเป็น พันล้านนะครับเพราะว่ากำไรไตรมาสแรกก็ไปแล้วครับประมาณสักสองร้อยล้านนะครับเทรนด์มันจะเป็นกำไรที่ดีขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ครึ่งหลังจะเด่นกว่าครึ่งแรกคล้ายๆ พี อาร์ ที อาร์ ทีนี้ด้วยภาพรวมแต่ต่างกันนิดนึงตรงที่ว่าโคโค่อะเหมือนตลาดเริ่มเปิดใจแล้วราคาหุ้นวิ่งขึ้นไปอยู่ในโซนบนแต่ พี อาร์ พี อาร์ ที อาร์ มันอยู่โซนล่างแต่โซนแบบนี้โคโค่ผมว่าถ้าย่อนะย่อมาก็ตั้งรับได้ครับเพราะว่าสัญญาของกำไรมันไม่ได้จบแค่นี้แล้วถ้าเกิดใครไปได้ไปงานไทเฟกอ่ะเขามีการเปิดตัวในงานไทเฟกก็คือพวกเครื่องดื่มใหม่ๆของเขาอีกประมาณสักสิบกว่าชนิด แล้วมีแบบอย่างมีพวก by product ที่เกี่ยวกับพวกผลไม้ไทยอาจจะไปทำไอติม ไอติมมะพร้าวไอติมมะม่วงไอติมทุเรียนพวกเนี้ยผมว่าเป็นตลาดที่ส่งไปที่จีนได้ค่อนข้างดีมากๆแล้วผมชิมรสชาติแล้วรสชาติอยู่ในเกณฑ์ที่ใช้ได้ครับในเนี้ยได้คีย์นี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ผมเชื่อว่าราคาหุ้นไปต่อแต่ขึ้นมาเยอะตลาดไม่เอื้ออาจจะเป็นภาพของการย่อก็ย่อสะสมครับแล้วก็ถือลงทุนไปอีกนิดนึงนะครับปีนี้ปีหน้ายัง growth แบบ สบายๆครับในเชิงกำไรเนาะเดี๋ยวราคาหุ้นก็จะตอบโจทย์เองนะครับคล้ายๆกันมีของถือต่อไม่มีรอจังหวะย่อเป็นโอกาสในการสะสมครับ
คุณเพชรแนะนำหุ้นประมาณนี้นะฮะในช่วงที่ตลาดแย่ๆเนาะ ก็เป็นไซส์กลางไป อ่ะ อาจารย์เพชรมาพร้อมกลุ่ม J
อ่า โอเคกลุ่ม J นิดนึงเลยก็ได้ครับคือ
ค่ะค่ะค่ะ
ภาพใหญ่ ภาพใหญ่ยังคงชอบอยู่นะครับ keyword สำคัญเนี่ย ถ้าใครตาม อ่ามาเรื่อยๆเนี่ยหลังงบ กลุ่ม J ออกอ่ะผมได้มีการส่งคอมเมนต์ออกไปนะครับว่าสัญญาณของโมเมนตัมเนี่ยมันเห็นสัญญาณของการ turnaround มากขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งครึ่งปีหลังของกลุ่มเนี่ยจะกลับมาเด่นขึ้นมากๆนะครับแต่จริงๆแล้วจังหวะของการ turnaround ของเขาเนี่ยมันมาตั้งแต่ครึ่งปีหลังปีที่แล้วนะครับต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่ากลุ่ม J อ่ะ เจอภาวะของการตั้งสำรองของบริษัทลูกก็คือ เอส จี ซี กับ Singer เนี่ยค่อนข้างมากในไตรมาสหนึ่งไตรมาสสองปีที่แล้ว พอไปไตรมาสสามไตรมาสสี่ปีแล้วรวมถึงไตรมาสหนึ่งปีนี้เนี่ยจะเห็นว่าเขาเริ่ม turn กลับมากำไรบางๆนะครับตอนนี้เนี่ยผมเชื่อว่า ตัวที่มีปัญหามากๆของเขาเนี่ยมันจะกลับมาเป็นพระเอกก็คือตัว เอส จี ซี เอส จี ซี คือการปล่อยสินเชื่อของซิงเกอร์ซิงเกอร์สมมติว่าซิงเกอร์ขายสินค้าออกมาเนี่ยหรือว่าปล่อยจำนำทะเบียนรถออกมาเนี่ยจะปล่อยสินเชื่อเนี่ยผ่านฝั่งตัว เอส จี ซี ซึ่งช่วงที่ผ่านมาต้องยอมรับว่า เอส จี ซี มีการตั้งสำรองเนี่ย write off ไปค่อนข้างเยอะมากเป็นหลักพันล้านทำให้บริษัทแม่คือซิงเกอร์ค่อนข้างเจ็บแล้วก็ดึงขึ้นมาที่บริษัทที่เหนือขึ้นมากว่าซิงเกอร์คือตัว เจ มาร์ท ทีนี้ถ้าเขาแก้ปัญหาชุดล่างได้ตั้งแต่ เอส จี ซี อ่ะผมว่าทั้งกลุ่มนะจะวิ่งกลับมารอบนี้จุดของการแก้เนี่ย write off จบไปแล้วครับจบไปทั้งชีวิตแล้ว write off ไปเป็นหลายพันล้านแต่คราวนี้เนี่ยในเชิงของตัวจะกลับมา story ใหม่ของตัว เอส จี ซี เนี่ย ล่าสุดเขาจะออกตัวโครงการที่เรียกว่า เอส จี อ่า Financial Plus ซึ่งเป็นภาพของการปล่อยสินเชื่อมือถือโดยมีจังหวะของการล็อก phone ได้นะครับง่ายๆคือคนที่มา อ่า ซื้อมือถือมือถือเงินผ่อนเนี่ยแล้วท้ายสุดไม่ไปไม่ไหวเนี่ยก็ในเชิงของตัว operator สามารถที่จะล็อก phone ไม่สามารถใช้ได้เนี่ยภาพรวมของการล็อก phone แบบเนี้ยในการ test เขา test มาแล้วประมาณสักหกเดือนในกลุ่มเล็กๆซึ่งบอกว่าสัญญาณของตัว เอ็น พี แอล อ่ะต่ำมากๆครับในเนี้ยรอบนี้คือกำลังจะบอกว่าสินเชื่อ
ค่ะ
ในฝั่งของตัวการปล่อยมือถือจะมากขึ้น แล้วก็ เอ็น พี แอล จะลดต่ำลงอย่างมีนัยสำคัญ จุดนี้จะเป็นจุดปลดล็อกของ เอส จี ซี และดึงขึ้นมาที่ซิงเกอร์ และดึงขึ้นมาที่ อ่า เจ มา ส่วน เจ เอ็ม ที ผมว่า valuation zone นี้นะครับ ตลาดเล่นกันเนี่ย พี อี สิบเอ็ด เท่า ต้องบอกว่าไม่ได้ต่างกับ
ค่ะ
พี อาร์ ที อาร์ เลย พี อี เหมือนกัน แต่กำไรเนี่ยเหมือนกันอีกอย่างหนึ่งคือ พี อาร์ ที อาร์ กำไร New High เจ เอ็ม ที กำไร New High ครับ ราคาหุ้นเล็กขนาดเนี้ยกำไรมัน
ค่ะ
New High เรื่อยๆ ตลาดแค่เปลี่ยนมุมมองคือจากเดิมที่มองว่าเฮ้ยต้องเล่น พี อี นู่นนี่ growth stock ตอนนี้ตลาดกด devalue ของตัว พี อี ลงมา ไม่ได้กดภาพรวมของตัวกำไรลงมามากมาย เพราะกำไรเขายัง new high นะครับ ก็ดังนั้นเนี่ยการตบจอดที่กำไร new high แต่ valuation ปรับฐานลงมาเหมือนตลาดเนี่ย ผมว่าอยู่ในจุดที่ value investor เนี่ยควรจะต้องเริ่มหาหน้าหุ้นแบบนี้ในการสะสม แล้วก็รอลุ้นรอบใหม่ทั้งกลุ่มเลยนะครับ ครึ่งปีหลังครับ เดี๋ยวราคาหุ้นจะค่อยๆปลดล็อกมากขึ้น
ค่ะ
ผมกิมมิคนิดนึงคือ เดี๋ยวเขาจะจัดงานเนี่ยวันที่
ค่ะ
สิบเจ็ด นี้ ผมว่าโมเมนตัมของแรงเก็งในภาพระยะสั้นจากการปลดล็อกของตัวกลุ่มเนี่ยน่าจะได้เห็น น่าจะมีข้อมูลอะไรดีๆออกมาวันที่
ค่ะ
สิบเจ็ด นะครับ
ค่ะ
ประมาณนี้นอกจากสัปดาห์
ได้แต่เดี๋ยวเราตามคุณเพชรตามได้ได้ค่ะ
ได้ได้เดี๋ยวไปร่วมงานเดี๋ยวออกมาเดี๋ยวมาอัปเดตละกันครับ
อ่ะ ค่ะค่ะค่ะขอบคุณมากเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ก็มีความหวังนะฮะก็ตลาดหุ้นไทยก็ตอนนี้เองก็อยู่ในโซนที่น่าสะสมแต่สะสมตัวไหนล่ะที่จะได้ upside ได้มากกว่ากันคุณเพชรแนะนำไปแล้วนะฮะ พี อาร์ ที อาร์ เป็นตัวเล็กนั่นเองนะฮะก็เหตุผล story ให้ไปหมดแล้วเดี๋ยวเราไปอัปเดตในส่วน